นี่แบบนี้เลย แม่สาวลุงจิ้มไม่เป็นนะ
แม่นแหละ อยากกับค่อยจิ้มนะมีแต่บ่ต้องจิ้ม
เจนี่กำลังสวย
นั่นแหละสวย
ดินเหนียวมาก
บ่ต้อม
สวัสดีครับ พามาขุดเห็ดปวกหัวดำพี่น้อง
หรือเห็ดโคนเนาะ
หรือเห็ดโคนดำพี่น้อง คิดถึงบ่าวต้อมเปล่า
ขึ้นไปหาลายเนาะบ่ต้อมเนาะ เคยอยู่บ่ล่ะ
มีดงัดออก ดินเหนียว ดอกสวย
นั่นแหละสวย
ดินเหนียวขนาดเลย
เฮ้ยสาวลงคุดกับน้องเนยยังเจอดินเหนียว
ห่างเหินตั้งหลายวันพี่น้อง
บ่เห็นหน้าบ่ต้อมหลายวัน
ดอกสวย
เฮ็ดงานเนาะบ่ต้อมเนาะ
ทำงานจ้า เราทำดึงออกมานั้น มันติดอยู่ในทางปาล์มไง
บ่ โอ้อยู่ในพุ่นเนาะ ถ้าสิเลิกกับย่านพี่น้องเพิ่นเบื่อแล้วบ่ต้อม
จ้า
เอาง่ายๆเลยแหละเนาะ
เยอะอยู่ได้พี่น้องเลย
ดอกสวยๆเนาะบ่ต้อม
ดอกสวยขนาดเลย นี่เห็นไหม ขึ้นมาแบบนี้เลยสลุง ดอกพอดีสวยเนาะ
จ้า
พอดีแกงหวานเลยอ่ะ
พี่มาพี่มาเลย
นี่เอานี่ให้หมดเลยสลุง
เอายังเนาะ
ยัง สลุงไม่เห็นนะ
บ่ <laughs> จ้องแต่กล้อง กินแล้วก็แซ่บขนาดเราบ่ต้อง
ดอกสวย
มา
ไปฝั่งนู้น
โอ้ยอยู่ในกันยังได้บ่ต้องนั่นนะ
ไปทำถึงลือนี่ไง เห็นไหม
โอ้บ่ได้ถ่ายหลายมือแล้วคือเป็นอะไรบ่มือนี่ก็ได้
มือปนิ่งเลยวะ
บ่ได้จับกล้องนานแล้ว
มือปนิ่งเลยวะ
<laughs> มีแต่ลงเลย
มือไม่นิ่งเลยใช่ไหมสาลุง
จ้า เหนียวน่ะจ้ะพี่น้อง จะบ่เอาเสียมมาบ่ต้อง
ดินเหนียวมาก
อะไรง่ายกว่า
ถามว่าไหนง่ายอันนี้ง่ายนะสลุง
มีดเนาะ
ทีมงัดทีมงัดเลย
จากพุ่งบ่ถนัดจ้ะ ขุดเฮ็ดยามใดก็มีแต่คิดฮอดบ่ต้อม
นานๆได้ขุดก็เจอดินเหนียวเลยเนาะบ่ตอมนี่กันเนาะ <laughs> สวยไหม
สวยเลย มายัง
หมดแล้ว
หัวเพิ่นอันปวกอยากกินเนาะบ่ต้อม
อยากกินด้วย แต่ดอกสวยอยู่ ไม่ค่อยออกเนาะ ปีนี้ ออกน้อยเนาะสรุป
ใส่
นี่ก็ต้องว่าออกน้อย
น้อยกว่าปีก่อนเนาะ
น้อยกว่าปีก่อน มันมีอยู่คลิปนึง ที่ว่าบ่ต้อมขุดกัน7 คนนะพี่น้อง ช่วยกันขุดอะพี่น้องอะ
ถึงรอบปีบ่เห็นออกได้บ่ต้อม
แต่ยังบ่เห็นออกเลย
บ่รู้ปีบ่รู้ไอ้เป็นหยังเนาะปีนี้เนาะ บัดไปเบิ่งก็บ่เห็นเนาะบ่ต้อม
บ่เห็น แต่ถ้าออกแบบนี้เลย แต่ช้าๆสักหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะเป็นดินเหนียว
จิ้มมาเลยว่าต้อมไหมป้าเลย
เราต้องขูดดินออก
บ่ขูดก็ได้ดอกจิ้มเลยจิ้มเลยแล้วก็แล้ว ดังกรดเอาออกหน่อยเดียวโอ้ยเสียดายขาเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
กรอบจัด
แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง สดลงสดน้ำอะไรระบานจ้อยจะโอ้ยกิน
ราคาแพงนะเห็ดอันนี้ โลเท่าไหร่สรุป
จักอย่างบ่ฮู้คือกัน
ปีนี้ยังไม่รู้พี่น้องราคา
โอ้ย
ปีนี้ยังไม่รู้ราคาเพราะเพิ่งออกเนาะ
จ้า สามสี่คลิปเลยล่ะเอาว่าเพิ่งออกก็ได้
เอาไว้
ยามออกออกลายได้เห็นเลยก็ได้ ยามบ่ออกก็บ่ออกเลยเราบ่ต้อง
ยังบ่ออกก็บ่ออก
ปกติหันหลายเทื่อเลยเนาะ
ปีนี้ไม่ค่อย
แม่นบ่จ้ะวะปกติหัน
ออกปานใด
ตั้งแต่เดือน9ก็ออกเลยแม่นบ่
จ้า
แต่นี่เขาลาดออกเดือน10พี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็ได้
ไม่รู้เป็นยังไงดินฟ้าอากาศอันนี้เปลี่ยนแปลงหมดแล้ว เห็ดที่เราเคยจำโพนออกไม่ออกพี่น้อง
ไปเบิ่งกับบ่ออกเนาะครบรอบปีแล้วบ่ต้อม
ครบรอบปีเราไปดูอีกทีไม่ออก ถ้าออกก็คือย้ายที่ใหม่แบบนั้นไปเลยเนาะสลง
จ้า
เราเคยสวยแน่เนาะ
จิ้มมาเลยบ่
จิ้มมาเลย ดินลาย เหนียว ไปหนูจุ่มสวยขนาดเลย
กดต่อจ้ะพี่น้อง จิ้มต่อเนาะบ่ต้อง
จิ้มต่อ ดอกสวยเนาะ
จ้า ดอกกำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง
นี่แบบนี้เลย
แบบนี้คือยังไงเนาะบ่ติดเนาะดินบ่ติดเนาะบ่ต้อง
งาม ติด
บ่ต้อมเป็นได อยากเห็นแบบนี้มานานแล้วบ่
อยากเห็นมานานแล้ว เป็นเห็ดที่ขุดง่ายง่ายนี่
บ่เคยเฮ็ดโคนนะจ๊ะติ
เห็ดโคนปานนี้ปลาต้มก็หอบแล้ว เห็นไหมดังกบกาบกบกาบอยู่พี่น้อง สวยๆเนาะ
ขอจิ้มกับน้องเลยมีดดังน้อยโอ้ยบ่คักพี่น้องปีนไปปีนมาอยู่
ไม่แต่ลงจิ้มไม่เป็นนะ
แม่นแหละ อย่างก็บ่ค่อยจิ้มเลยมีแต่บ่ต้องจิ้ม
เจนี่กำลังสวย เพราะมันไม่สุดถึง โคนนะ สวย
แต่ดอกสวยๆเนาะบ่ต้อง
จ้า สวยงาม สวยงาม แต่แบบนี้เราไม่จำเป็นต้องนั่นเนาะ ขุดเอาเถอะลง
จ้า
มีดจิ้ม
เลี้ยวแต่ดินบ่ต้อม
แต่ถ้าดินแข็งๆต้องใช้ แบบขุดเอา
ไป พันมาพี่ ยังหลายจุ่มเด้จ้ะพี่น้องบ่แม่นมีแต่จุ่มเดียวเนาะบ่ต้อม
ยัง
สาวลงจะเห็นแบบขุด7คน8ปีหันเด้บ่ต้อมเอ้ยคือสิออกหลายเนาะ
หายากแล้วแต่ลง
จักเป็นอย่างฝนฟ้าอากาศกันเนาะ ตกดีโพดเนาะ
ตกดีโพด แต่ไม่งั้นก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวต้องขอ นี่ก็ เสียงฟังเสียงพี่น้องเอ้ย
นะกรอบกรอบอยู่แต่
ก็สวย เห็ดปวกหัวดำหรือเห็ดโคนดำพี่น้อง ภาคใต้เรียกเห็ดอะไรสาวลุงเห็ดจูน
เห็ดจูนดำจ้ะ
คนใต้เรียกเห็ดจูนพี่น้อง ร้อยพะนี่พี่น้องเขาว่า โอ้โห
คนใต้เป็นอย่างนะ
คนใต้ว่าแกงเลี่ยงน้องเออแกงเลี่ยงนี่
อร่อยจ้ะ
ร้อยว่านมึงนะ ปัดก็ร้อยมึงนะ
มัวแต่หั่นได้บ่ต้อม <laughs> มัวแต่เซ็ตมีด มือขาจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยเห็นไหม
สวย นี่จ้ะพี่น้อง
โอ้ยดอกนี้อวบขนาดเลย
ใหญ่ขนาดเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจุ่มนี้เด้อจ้ะ
จุ่มเดียวนะพี่น้อง
จุ่มแรกจ้ะพี่น้องดอกสวยๆจ้าไปเบิ่งอีกจุ่มไปบ่ต้อง นี่อีกจุ่มนะบ่ต้อง จุ่มนี่ดอกงามงามแล้วนั่งอีกเนาะ
ดอกแบบนี้
แกงทีเดียวเลยบาทละคำเลยจ้ะพี่น้องกินแซ่บๆเลยจ้ะ
หวานขนาดเลยเลยนี่
บาทละคำบาทละคำ
สวยเนาะ
จ้ะ
ไป
บนจ้ะพี่น้อง ขึ้นข้างบน
เสียดายเหมือนกันเนาะ
จะได้นะ
จะเอาถ้าเขาไม่เอาเพื่อนก็เอาเนาะแต่ลุง
จ้าจงบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องแบบนี้ เบ้นบ่ได้เลยแหละ
โอ้ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์หาวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้อง
โอ้เฮ็ดจูนออกเนาะปล่อยคลิปไปแค่ท่านแม่นบ่บ่ต้อม
ปล่อยแค่ปล่อยคลิปเองพี่น้อง
โอ้ยเสียดายจ้ะ
ดินเหนียวจัด
เหนียวดินเหนียวเนาะบ่ต้อม บ้าทำมีคืนเนี่ยปล่อยให้บ่ต้อมไล่สดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วเนี่ย เสียดายบ่มีคืนเนาะบ่ต้อม
มาต้องกันไปลองดูก่อนเนาะเมื่อกี้เนาะ มีสัญญาณมาเนาะ
เหนียวโพดจ้ะ
ติดมีดอ่ะ
จิ้มอีก โอ้ดังกลกนึงพี่น้อง ขายาวอยู่เด้เนาะบ่ต้องบ่ตะขาบ่ยาว
ขายาวอยู่
ผลยังอยู่เห็นบ่เห็นเป็นหัวเป็นริมเป็นริมอยู่บ่ต้อง บ่ต้องมาเอาทางนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง เอาไปทีละแถบว่าซั่น
ทีละแถว
<laughs> ทีละแถวทีละแถว โอ้ย ดินเหนียวเนาะ
ดิน
ไม่ต้องเคลียร์ออกดอกบ่ต้องจับใส่รถ
จับใส่นะ
จ้า
ได้แค่นี้
จ้าได้สมัยก็เอา พอดีบาทละคำบ่ต้อง ดี เสียดายเนาะเฮาถ้าเฮาเอาไว้ก็บ่ได้เนาะบ่ต้อง
พี่น้องถามอยู่แล้วทำไมไม่เอาไว้ดอกเล็กจัด
เพิ่นก็สิเอาก่อนจ้ะ
พี่น้องถามอยู่แล้วนี่
เพราะว่าบ่แม่นหาแต่เฮาผู้เดียวเนาะบ่ต้องถ้าปล่อยคลิปไปก็วุ่นวันวุ่นวันแล้วจ้ะพี่น้อง ออกเป็นริมนี่เห็นปะ
มดก็ยังพี่น้องเอ้ย มดก็หลาย สวยเนี่ย
จิ้มต่อเนาะบ่ต้อง
จิ้มต่อ นี่
ปุ่นล่ะความอวบลูกบอกแล้วพัดเฮ็ดรวยอยู่เนาะ <laughs> ระวังเสียมกับมีดตัวใดโคตรง่าย
มีดจิ้มงัดแหละทะลุ
บ่
เสียมลงมาสับจอกจอกจอกอยู่พี่น้อง
หักอีกแล้ว ขาแห้งกรอบกว่าเห็ดโคนเนาะบ่ต้อง
โอ้ยกรอบอันนี้
อันนี้ปักแล้วนะ
นั่นนะ แล้วหวานด้วยนะ ดอกน้อย
เดี๋ยวแต่จุ่มเนาะบ่ต้อมเนาะจุ่มนี่ไปจากน้อยจุ่มเมื่อกี้เนี่ยสวยเนาะ
สวยงัดง่ายด้วย
เริ่มยงมาแล้วบ่ต้อมไป ยกไปเลยบ่าวต้อม
ติดมีดเนาะ
เบิ่งพี่น้องเอาหัวซักกระเด้งลงเลย
แต่มันช้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
โอ้ย
ดินเหนียวจริง
เหนียวสุดยอดเนาะ เอากลอกกลอกกลอกอยู่ จิ้มมาแล้วดูต้อม ดินเหนียวสุดยอดเนาะ
เหนียวสุดยอด นี่ สวยๆไปจุ่มบน
จุ่มนี่ปันไอ้ขาดน้ำเนาะบ่ต้อมเนาะออกเป็นแบบนี้เนาะ
เห็นอย่างนี้จะบานแล้วเนี่ยพี่น้อง
บ่เป็นบ้าน
บานเดี๋ยวลุง
แม่นบ่
เห็ดจะบานเลย ดอกสวยๆแต่ยังสวยอยู่
มันเป็นอันนั้นบ่ คล้ายๆขาดน้ำแล้วบ่ต้อม
ง่ายชื่อปอตอมนี่
เนี่ย มา
สวย
ดังปอกเนาะ ต่อจ้า จมนี่อีกจ้ะพี่น้อง จุ่มเมื่อกี้ไปจากกันดอกอันนั้นเนาะบ่ต้อง จะดอกน้อยจักหน่อยเนาะ
ดอกน้อยเนี่ยมันดอกใหญ่ไปนี่การบักใหญ่
<laughs> ทางนี้ยังใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เหมือนเฮ็ดขาดน้ำแต่ก็บ่แม่นเลยจ้ะพี่น้องน่าจะดินแข็งแล้วเพิ่นได้ออกไปหันเนาะบ่ต้อง
ดินเหนียวด้วย
ดินแข็งดินเหนียวเนาะเนาะ
เหนียวเหนียวพี่น้อง
สุดยอดความเหนียวจ้ะ
เห็นบ่ต้อมนานๆได้ขุดก็ แหมเจอแต่ของเหนียวเหนียวเลย <laughs> ดอกสวยเนาะ สวยอยู่
ดังกลอกไป เอา จนหาบ่เห็นแล้วเนาะ
พี่น้อง
ขาสุดยอดจ้ะ
ได้อย่างนี้สิ
เนาะ
สุดยอด
ไปอีกจุ่มจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อีกจุ่มจ้ะเนาะบ่ต้อม
จ้า
บ่คือกันทางหัดบ่คือบ่ปานดาวกระจายมาทางอีกเอาขุดก่อนติ บ่ต้อม
โอ้ยนี่กำลังสวยแล้ว
ขุดก่อนขุดก่อน ความงาม จะเบิ่งโน่นนะเห็ดดอกเห็ดนะ ก็เจ้าขุดปวกนี่ก็เลยบ่ออกหลายเนาะ
โอ้ยดังกวบ
ปาดพี่น้องจ้ะ เบิ่งขาเบิ่งขา
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด
เดี๋ยวจ้ะ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงพามาขุดเห็ดปวกหัวดำเลยเห็ดโคนดำของเรานี่เองพี่น้อง บ่าวต้อมกับสาวลุงรอคอยกันมา นานแล้วเนาะสาวลุง
จ้า
ว่าจะขุดเห็ดปวกหัวดำ
แต่สาวลงคุดกับสาวเนยและคุดกับน้องเนยเราไปต้องอ่ะจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ยจิ้มเสียดายของ โอ้ยดังกลอกกลอก เสียดายจ้ะพี่น้อง
แค่นี้นะพี่น้อง นี่เอา
นี่จ้า
สรุป
สรุปผลงานของเฮาจ้ามีแต่ดอกงามๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกงามเลยจ้า
พุจ้าพี่น้อง
วันนี้บ่าวต้องสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe และอย่าลืมอีกอย่างคือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยอะไรกันได้เนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
วันนี้บ่าวต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
ติชมจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องกลับบ้านไป
สวยๆงามๆเลยเนาะ